ครับผมคือในการคำนวณหาค่า I ของหน้าตัดรวมนะครับ เราทราบนะครับ ค่า I ของหน้าตัดย่อยจากตารางเหล็กนะครับ ครับเราเปิดตารางเหล็กฉากขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มาดูเหล็กฉากที่เราใช้นะครับ ก็คือเบอร์100คูณ100หนา7มิลนะครับ มีพื้นที่หน้าตัด 13.62 ตารางเซนติเมตร หรือ 1,362 ตารางมิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก เหล็กฉากคือ 10.7 กิโลกรัมต่อเมตรนะครับ เรามาดูค่า I นะครับของหน้าตัดนะครับ moment inertia นะครับ เรามาดู moment inertia ครับอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ของหน้าตัดเห็นไหม แล้วก็มาดูค่า moment Ix Iy นะครับ moment inertia คือค่านี้ 129 129 เห็นไหม I Iy นะครับ เสร็จแล้วเราก็ มาดู ที่หน้าตัดนะครับ มันจะมี ระยะ CG ของหน้าตัดค่า CX CY นะครับ มันจะบอกจุด centroid ของหน้าตัด CX CY ดูตรงไหนนะครับ ก็มาดูตรง 2 ช่องสุดท้ายนะครับ CX CY Center of Gravity เห็นไหม2.71 2.71 กับ 2.71 จำตัวเลขนี้ไว้เนาะ 2.71 นะครับ กับตัวเลขค่า I 129 นะครับ เราเอาไป คำนวณในหน้าตัดรวม นะครับเราก็กลับไปที่เขียนแบบนะครับ หน้าตัดเหล็กฉากหนึ่งตัวนะครับ I X I Y มีค่าเท่ากับ 129 เซนติเมตรกำลังสองเท่ากันนะ ค่า CX 2.71 เซน ค่า CY 2.71 เซน อันนี้ค่าจากตารางเหล็กนะครับ ทีนี้เรารู้จุด CG ของหน้าตัดแน่นอนเพราะหน้าตัดมันสมมาตรอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ อยู่ตรงกลาง นะครับ เราก็วาดแกนขึ้นมา สำคัญต้องวาดแกนขึ้นมาก่อนนะครับ นี่คือแกน x นี่คือแกน y นะครับ เราก็รู้ว่าจุด CG ของหน้าตัดนะครับ อยู่ประมาณนี้ ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่าง ตรงนี้แล้วกันนะ จากตารางเหล็กนะ เราเห็นเลย เห็นชัดเจน เขาวัดจาก ขอบล่างขึ้นมา เขียนเป็นมิลเลยนะ 27.1 มิลลิเมตร วัดจากด้านหลังเหล็กฉากตรงนี้ นะครับ 27.1 มิลลิเมตร เสร็จแล้วให้วัดจากจุด CG ของรูปไป หา CG ใหญ่ CG เล็กไปหา CG ใหญ่นะครับ วัดไป นะครับ หาระยะได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ครึ่งหนึ่งของเสาใหญ่ก็คือ 150 ลบด้วย 27.1 150 ลบ 27.1 เราก็ได้ 123 มิลลิเมตร มันจะเท่ากันทุกที่ครับของเหล็กฉาก ก็คือค่า d เรียกว่าค่า d นะครับ ค่า d คือ CG ของรูปย่อยไปหา CG ของรูปใหญ่นี่เรียกว่าค่า d ใช้ 123 มิล ทีนี้เรามาคำนวณดูเราหาระยะ d ได้แล้ว เราก็มาหาค่า I ของหน้าตัดใหญ่นะครับ I x I y หน้าตัดใหญ่นะครับ I x นะครับของหน้าตัดใหญ่คือ total เลย เท่ากับนะครับ 4 เหล็กฉากนะครับ 4 เหล็กฉาก 4 ตัว คูณกับค่า ix ของเหล็กฉากนั่นเองนะของ angle เนี่ยนะบวกด้วย a d กำลังสอง d กำลังสอง a คือ area ของหน้าตัด 1 ชิ้น d ก็คือระยะห่างจาก CG ย่อยไปถึง CG ใหญ่อ่ะเราก็แทนค่าเข้าไป C I x คือ 129 นะครับเซนติเมตรกำลังสองกำลังสี่นะครับผมเขียนผิดโอเคขออนุญาตด้วยขอแก้นะครับกำลังสี่นะครับกำลังสี่บวกด้วย A ของรูป A ของรูปย่อยใช่ไหมฮะจากตารางเหล็กแต่คลิปเมื่อกี้ผมลองคำนวณเล่นๆดูนะครับเดี๋ยวนะฮะตารางเหล็กอยู่ตรงนี้จำตัวเลขไม่ได้ลืม13.62 ตารางเซนนี่ตรงนี้ก็กลับมา 13.62 ตารางเซนคูณกับค่า d ค่า d คือ 123 ใช่ไหม123 มิลก็คือ 12.3 นั่นเองนะครับกำลังสองนี่คือค่า i นะครับนี่ค่า i เนี่ยกับค่า iy นะครับผมคิดว่ามันมีค่าเท่ากันเพราะมันสมมาตร iy total นี่นะมีค่าเท่ากับก็ 4 เหมือนกัน ค่า iy ของ angle 1 ชิ้นนะบวก ad square ก็จะมีค่าเท่ากันเพราะค่า d เท่ากัน 129นะครับกำลัง4บวก 13.62 บวก 12.3 ค่า d กำลังสองมีค่าเท่ากันนะครับมันสมมาตรนะครับหน่วยก็เป็นเซนติเมตรกำลังสี่ผมเขียนกำกับไว้ก่อนนี่ก็เท่ากันนะครับสมการมันมีค่าเท่ากันอ่ะลองกดดู129บวก13.62 บวกด้วย 12.3 ยกกำลังสองนะครับ ปึ๊บปึ๊บ คูณ4เข้าไป 8.76 คูณ 10กำลัง 3 เท่ากันนะครับ 8.76 คูณ 10กำลัง 3เราได้ค่า I x I y มาแล้ว นะครับ หาค่า r ต่อนะครับ r มีค่าเท่ากับ square root I หาร a นะครับ เราหา ถ้าหา rx นะครับก็ต้องใช้ ix ix ก็คือ 8.76 คูณ 10กำลัง 3นะครับ หารด้วย area ทั้งหมดนะ area total นะ 4 ชิ้นนะ โจทย์ข้อที่แล้วผมหาไปแล้วแต่เราใช้ตารางเหล็กก็ได้นะครับ ตารางเหล็ก นะครับ area ก็คือ 13.62 คูณ 4 เข้าไป 13.62 คูณ 4ได้ 5,400 545 หน่วยเป็นเซน500 54.5 IX RX RY เท่ากันนะเดี๋ยวเรา กดดู square root 8.76 คูณ 10กำลัง 3นะครับ หารด้วย 54.5ได้ 12.7 นะครับ หน่วยเป็นเซน R y ก็เท่ากัน 12.7 เซน Radius of gyration เราหา R ได้เราก็จะไปหาค่า Euler buckling ได้นะครับ ก็ใช้ค่า R ตามนี้นะครับ